คนวันศุกร์ได้ไพ่คิงถือถ้วยนั่งบัลลังก์นะครับหรือราชาถือถ้วยนั่งบัลลังก์คิงถือถ้วยนั่งบัลลังก์หรือราชาถือถ้วยนั่งบัลลังก์ในทางการงานหมายถึงความโชคดี 3 อย่าง 1 เจ้านายดี 2 เราเป็นเจ้านายคนแล้วลูกน้องดีลูกน้องรักเรานะครับคิงถือถ้วยนั่งบัลลังก์เหมาะกับอาชีพที่ปรึกษาอาชีพที่เป็นนักธุรกิจ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นกุนซือเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยถ้าโดยทางการงานคือเกษตรของกินที่อยู่อาศัยให้เช่าจะดีและกำลังมีการเริ่มต้นใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆในทางธุรกิจหรือจดทะเบียนบริษัทเป็นของตัวเองครับในเรื่องของการเงินบ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ในการ มองเห็นและมีความเชื่อว่าตรงนี้เราทำแล้วรวยแน่ตรงนี้เราทำแล้วประสบความสำเร็จแน่เพราะฉะนั้นโอกาสพลาดของคำว่าโชคบวกวาสนามาถึงแล้วทำให้มีความสุขสบายทั้งชีวิตในทางด้านการเงินครับในเรื่องของความรัก King of Cup บ่งบอกถึงความปรารถนาอยากใช้ชีวิตคู่กับเราและเราอยากจะใช้ชีวิตกับเขาซึ่งหมายถึงคนสองคนใจตรงกันเพราะในเรื่องของความรักขอให้ ในเรื่องของความรักคือ Dear to Love พิพากษารักนะครับไม่ว่าเราจะเจอความรักที่อายุน้อยกว่าเราจะเจอความรักที่อายุมากกว่าก็ถือว่าสมบูรณ์ในความรักครับในเรื่องของโชคลาภนะครับ มีความสุขกับคนหยิบยื่นเงินทองมาให้มากกว่าการถูกหวยนะครับก็แปลว่ามีดาวอุปถัมภ์ทางด้านการเงินครับผมโอเค